สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บ้านอินซีจะพาทุกคนมาอัปเดตฝรั่งหงจ้วนสือค่ะ จากที่บ้านของเราได้ทดลองปลูกนะคะ สรุปได้เลยว่าน่าปลูกจริงค่ะ อันนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูกันนะคะว่าทำไมบ้านอินซีถึงได้ลงความเห็นว่าฝรั่งหงจ้วนสือเนี่ยเป็นฝรั่งที่น่าปลูกที่สุดสำหรับบ้านเราค่ะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพ อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราได้ลงคลิปไว้ให้ดูแล้ว ซึ่งเขาออกดอกแล้วก็ติดผลได้เยอะมาก ทั้งๆที่ต้นเขายังเล็กอยู่นะคะ เราปลูกเขาไว้ในเข่งนะคะ ซึ่งถือเป็นฝรั่งหงจ้วนสือทรงหยดน้ำต้นแรกเลยที่เราซื้อมาปลูกนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยปลูกหงจ้วนสือ แต่จะเป็นทรงกลม ทรงกลมก็ดกค่ะ แต่รู้สึกว่าทรงหยดน้ำเนี่ยกิ่งก้านแล้วก็ขั้วเขาเนี่ยจะดูแข็งแรงกว่า ดกกว่าสำหรับบ้านเรานะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าที่อื่นเป็นเหมือนกันไหม บ้านอื่นสวนอื่นเป็นยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ดกจนต้องเด็ดทิ้งแบบนี้เลยค่ะ เราก็ทดลองเอาไว้นะคะ หลังจากที่เราเด็ดบางส่วนทิ้งไปบ้างแล้ว สำหรับชุดนี้นะคะ เราเอาไว้ทั้งหมด สิบหก ลูกนะคะ ถ้าดูจาก อี พี ก่อนๆที่เราปล่อยลูกไว้เยอะขนาดนี้นะคะ และแถมยังตอนกิ่งเขาอีกเนี่ย ก็เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าหงจ้วนสือเนี่ย น่าปลูกจริงๆอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่า และดูสิคะเนี่ย ดอกเขาก็ยังออกให้เราอย่างต่อเนื่อง ทั้งๆที่เขาต้องแบกรับภาระทั้งลูก ทั้งกิ่งตอนนะคะ ต้นแค่นี้เอง และจะไม่น่าปลูกยังไงได้ล่ะคะเขาเป็นฝรั่งที่แข็งแรงแล้วก็อดทนมากเลยนะคะ จากที่เราทดสอบมา ดูแล้วก็น่าสงสารนะคะ ยังไงเราก็ต้องเด็ดดอกเขาทิ้งไปก่อนค่ะ สงสารเขาเดี๋ยวเขาจะโทรมเกินไปค่ะ เราพยายามหาไม้มาช่วยค้ำกิ่งไว้นะคะ เพราะว่าลูกเขาเริ่มมีน้ำหนักแล้ว กลัวกิ่งจะรับน้ำหนักไม่ได้แต่ทุกลูกที่ห่อนะคะ อยู่ครบค่ะ ไม่สลัดลูกทิ้งเลย เราก็เอาใจช่วยนะคะ พยายามมาดูลูกบ่อยๆ เพราะว่าดูแล้วรู้สึกว่าจะไหวไหมเนาะ กิ่งแค่นี้ ก็พยายามซอยลูกออกค่ะ ลูกไหนพอที่จะกินได้แล้วก็ทยอยตัดออกไปค่ะ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของกิ่งด้วยค่ะลูกนี้น่าจะยังเล็กเกินไป ดูเหลืองอยู่นะคะ แต่น่าจะสุกแดดมากกว่า แบบนี้ก็เก็บไว้ก่อนค่ะ สองลูกนี้กำลังสวยเลย น่าจะสุกได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว น่ากินมากเลยค่ะ แอบมีจุดแดงนิดนึงด้วย กินได้แล้วค่ะแบบนี้ จริงๆแล้วทรงผลของเขาก็ไม่เชิงเป็นหยดน้ำมากนะคะ ทรงผลถือว่าค่อนข้างสวยค่ะ ใช้ได้เลย รูปลักษณ์ภายนอก ทรงผล และสีผิวถือว่าผ่านค่ะ ทำผิวง่าย กิ่งนี้เราก็ตอนเหมือนกันค่ะ ออกผลด้วยแล้วก็ตอนด้วย พอเราเห็นแล้วล่ะค่ะว่าเขาดกและเขาน่าปลูกจริงๆ เราก็เลยเริ่มตอนกิ่งเลยค่ะ ไม่รอช้าเร่งขยายพันธุ์ด่วนเลยค่ะ สำหรับผลนะคะ เราก็ทยอยตัดไปเรื่อยๆค่ะ สังเกตดูนะคะว่าบางผลที่เราตัดมาเนี่ย ยังแก่ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย น่าจะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ตัดแล้ว เพราะสงสารกิ่งค่ะ แต่แก่ขนาดนี้ก็รสชาติได้แล้วนะคะ ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วค่ะ สำหรับฝรั่งอ่อน ไม่ฝาดค่ะ ค่อนข้างกรอบเลย ส่วนรสชาติเนี่ยก็ออกรสชาติครบรสแล้ว แต่ถ้าเขาสุกได้มากกว่านี้ เขาก็จะฉ่ำน้ำมากขึ้นและรสชาติก็จะจัดจ้านมากขึ้นด้วยค่ะ นี่ค่ะ ฝรั่งที่สุกเต็มที่ อันนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาจะมีความฉ่ำน้ำแล้วก็ความแข็งก็เริ่ม เริ่มฟูขึ้น ก็คือจะกรอบน้อยลงแต่ก็กรอบนะคะ เป็นกรอบแต่ไม่แข็ง มีความฉ่ำน้ำเม็ดก็เคี้ยวได้เลยค่ะ เมล็ดไม่แข็ง ซึ่งตรงนี้แหละที่บ้านอินทรีย์ชอบ เพราะว่ากินได้ทั้งเมล็ดเลย รสชาตินี่ก็เข้มข้นค่ะ หวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดหน่อย ไม่ว่าจะทรงหยดน้ำหรือทรงกลม รสชาติไม่ต่างกันเลยค่ะ แล้วก็ไม่แพ้หงเป่าสือแน่นอน คอนเฟิร์มได้เลยค่ะว่า หงจ้วนสือน่าปลูกจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมฝากกดติดตามบ้าน อินซี Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ มีคำแนะนำดีๆ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้เราได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ อย่าลืมหามาปลูกกันนะคะ ฝรั่งไส้แดง หงจ้วนสือ น่าปลูกจริงๆค่ะ